สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 22 เนาะค่ะ แม่ครูลงผิดเนาะค่ะ
ครับผม
ลงกลุ่มวัน 21 ค่ะ มื้ออื่นก็สิไปทำบุญเนาะค่ะ ต้นผ้าป่า
มันตลก
ไปถวายทางวัดโพธิ์ชุม
มันตลก
โอ้ โพธิ์ชัยนะคะ โพธิ์ชัยบ้านเตาไหค่ะ โพธิ์ชัยบ้านเตาไหไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูมีงานหลายอย่างเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ 23 วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห อำเภอเพ็ญนะคะ ผู้ใดอยากร่วมนำมื้ออื่นไปเด้อค่ะ
ครับผม
มีแจกหลายอย่างค่ะ แจกยาก็มี
อ๋อ
<laughs> มีฮอดยาค่ะ
ยาสมุนไพรยานั่นบ่ครับ
หลายอย่างที่ FC เพิ่นฝากมา
ครับผม
แม่ครูก็สิไปแจกเพิ่นให้นะคะ พร้อมกับไปรำถวายคือเก่าล่ะแม่ตะเคียนเด้อค่ะ
ครับ
ผู้ใดติดตามแม่ตะเคียนเนี่ยแม่ครูก็สิถามปู่ว่าให้จุดธูปบ่จั่งซี้นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปร่วมบุญนำกันคือเก่า ให้วัตถุบุญที่แม่ครูพาเฮ็ดเนาะค่ะ ได้นำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สิเป็นวัดโนนจำปาก็สิได้ไป วัดโพธิ์ชุมก็สิได้ไปเนาะค่ะ โพธิ์ชุมวรารามเนาะค่ะ นี่ล่ะทางซุ้มเสาแม่นบ่ ซุ้มเสานี่นะ ค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่นนะคะฝากมาทำบุญนะคะ คุณเกตนุชพันทองนะคะ ถวายปู่ 3,000 ค่ะ แม่ครู 200 ทีมงานคนละ 100 นะคะ ก็สิมี นาคน้อยนะคะ แล้วก็มีวันเอก
คุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแตงโมกับยิ้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องหญิง ยืดไปค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ก็มีหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมา แล้วก็ FC เพิ่นเดินทางมาแล้วนะคะปู่เพิ่นมาตั้งแต่กรุงเทพเนาะค่ะ
นี่ค่ะ ผู้เพิ่นฝากมาเมื่อวานที่
ค่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดต้น ให้ว่าต้นเงินมื้อนี้เนาะต้นผ้าป่าต้นใหญ่ถวายปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้โชคใหญ่แล้วก็เพิ่นบนบานศาลกล่าวปู่พร้อมกับ ทางคุณแม่บายศรีจังน้อยก็ขึ้นมานะคะ คุณแม่บายศรีและคุณแม่ลำไยนะคะ
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดต้น บักขามถวายปู่เพราะว่าเพิ่นได้รับปากรับคำเพิ่นก็ว่าบัดที่แรกบ่เอาได้ยินปู่ว่า19ผู้ใดอยากได้หลายไปซื้อเอาว่าเพิ่นก็กลับไปซื้ออีกได้อีกเนาะค่ะ คุณแม่ลำไย <laughs> ค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดต้นเงินอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็อ่านรายชื่อให้เพิ่น นายจำลองเนาะค่ะรวมบุญมากับปู่เนาะค่ะ 3,500 แม่ครู 400 นางน้อย 100 ค่ะ
รวมแล้ว 4,000กว่าเพิ่นโทรมา
ค่ะก็ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ คุณพ่อจำลองเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นร่วมบุญมา ผ่านมาทางวันเนาะค่ะ อันนี้ก็นสนิยมกาละนิโยถวายปู่ 2,000 บาทแม่ครู 300 น้องวัน 300 ยิ้ม 200 นางน้อย 200 ค่ะ อันนี้ของยิ้มนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สอง นาคน้อยสอง
ค่ะ
และก็วันสามเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพราะว่าหลายคนแม่ครูก็ อันนี้เอาขึ้นให้เพิ่นก่อน แล้วก็อีกสิมีอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้นางอำพลอยนะคะ ขุนนาค ขุนนามนะคะ ขุนนามถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 200 นาคน้อย 100 วัน 100 ยิ้ม 100 ค่ะ ของวัน อันนี้ของยิ้มค่ะ
ขอบพระคุณครับ
อันนี้นาคน้อยค่ะ ให้มานะคะ ร่วมบุญมาก่อน เดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ <laughs> เขียนอยู่บ่ทันแล้วก็มีนะคะ ค่ะ แม่ครู
เขียนแล้วค่ะ ก็เอา
ค่ะ ค่ะ แม่ครูก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะคะ ที่ร่วมบุญสายบุญองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาที่เฮาได้มีโอกาสได้เฮ็ดบุญร่วมกันนะคะ นางชนาภาบุตรใหม่ นายคำจันทร์นะคะ บุตรใหม่ แล้วก็บุตรใหญ่ แม่นบ่ วันบุตรใหญ่นะ วันบุตรใหม่ ร่วมบุญวันเกิดลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ กับลูกสาว ให้ปู่อวยพรให้วันเกิดว่าซั่นว่านะคะ ร่วมบุญมา 400 บาท แม่ครู 100 ฝากให้นาคน้อย 100 บาทนะคะเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะค่ะ ก็มีเอฟซีทางไกลทางไกลเพิ่นก็อยากมาด้วยตัวเองก็มีนะคะ ถ้ามีโอกาส ถ้าผู้ใดบ่มีโอกาสเพิ่นก็ฝากได้นะคะ ฝากร่วมบุญมา เพราะว่าแม่ครูก็สิไปเฮ็ดเปิดสร้างวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 มกรา 2566 นะคะ เปิดสร้างแดนนรกนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็ไปจุดธูปจุดเทียน แต่ว่าก็บอกเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ก็คือเริ่มสร้างคือวันที่ 25 แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินต้นผ้าป่าเนาะค่ะ รวบรวมกันไปในวันที่ 31 เด้อค่ะ ไปในวันที่ 31 ส่วนวันที่ 28 เป็นบุญประจำปีวัดป่าบ้านมืด หรือว่าฉายาปู่เททองเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูก็เอาวงดนตรีของแม่ครูเนาะค่ะ ไปพร้อมกับนักร้องรับเชิญลุงโลดเพชรธงชัยเนาะค่ะ ติดตามได้วันที่ 28 กลางวันเด้อค่ะ กลางวัน ตำบลสามพร้าวค่ะ ผู้ใดอยากมาร่วมบุญอยากเฮ็ดโรงทานได้เนาะค่ะ เป็นบุญประจำปีเนาะค่ะ อันนี้คือนางประไพพรสุบินนะคะ พร้อมลูกหลานขอร่วมถวายนะคะ ถวายปู่ 2,000 บาท แม่ครู 500 เจ๊วัน 200 เสี่ยเอก 200 แตงโม ยิ้ม นาคน้อย นัชชาค่ะ คนละ 200 นะคะ ค่ะ คนละ 200 อันนี้นาคน้อย อันนี้นัชชากับแตงโม คนละสอง อ่ะ อันนี้ยิ้ม
ขอบคุณครับ
เอกกับวันคนละสองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้เพิ่นผ่านมาทั้งวันนะคะ รวมเงินเป็น 3,700 นะคะ ที่รวมบุญมา อันนี้ทางเจ๊แตงโมเนาะค่ะ
ค่ะ
นายภัทรพลเนาะค่ะ พลายงาม พลายงาม ขอแก้บนปู่พวงมาลัยเก้าพวง ถวายปู่ 2,000 บาท ให้แม่ครู 500 ร่วมสร้างแดนนรก 1,000 บาทนะคะ ให้แตงโม ยิ้ม เอก วัน นาคน้อย น้องไอซ์ นัชชา คนละ 200 บาทเนาะค่ะ ค่ะ ครบทีมเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ น้องวัน
ผ่านก็ได้
เอก
เอาจานก็ได้ค่ะ เอาเลย
อันนี้แตงโมกับยิ้ม กับน้องไอซ์เป็น 600 ทอนสี่เนาะค่ะ อันนี้วัน ตัวนี้นาคน้อยกับน้องหญิงนะคะ คนละสอง
คนละ 200 นะครับ
ค่ะ คนละสอง
คนละสอง
ให้แม่ครู 400 นะคะ ค่ะ อันนี้ของนายพัชรพล พายงามนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นมีโชคมีหมานร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ หาลางเทื่อมันหลายก็บ่ได้อ่านรายชื่อหมดเด้อค่ะ แต่ว่าก็แม่ครูก็บอกกล่าวปู่ให้หมดซุคน ด้วยแรงอธิษฐาน เฮาแค่อธิษฐานอยู่บ้านค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญจังซี่เนาะค่ะ คือผู้ข้านางนี้ นางนี้ นามสกุลนี้ ขอร่วมสร้างเด้อ ฝากนำแม่ครูจังซี่ก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นรับรู้คือเก่าเนาะค่ะ แม่นว่าเฮาบ่เอ่ย แม่นว่าแม่ครูบ่ได้อ่านเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามันคนหลายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็อยากร่วมบุญเนาะค่ะ ยามเมื่อมีโอกาสนะคะ ยามเมื่อเฮามีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างค่ะ คือแดนนรกก็บ่แม่นว่าสิสร้างได้ง่ายๆ เนาะค่ะ คันบ่ด้วยบุญบารมีที่องค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเพิ่นประทานให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้าง ก็บ่มีโอกาสได้สร้างเนาะค่ะ ในเมื่อเฮามีโอกาสค่ะ ลูกหลานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อยากร่วมแรงร่วมใจกัน ผู้ละ 5 ละ 10 เนาะค่ะ ถือว่าแบ่งบุญกันเนาะค่ะ ได้บุญนำกัน ได้บุญได้กุศลนำกัน เพื่อภพภูมิภายภาคหน้า หรือว่าปัจจุบันชาติที่เฮาอยู่เนาะค่ะ ให้ทำมาหากิน ให้ขึ้นให้เกินเนาะค่ะ บ่ให้เดือดให้ร้อนนะคะ ปู่เพิ่นก็ประทานให้เรื่อยๆ เนาะค่ะ สำหรับผู้บ่ทันได้ก็ใจเย็นๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ อย่าใจร้อน เพราะว่าบางเทื่อบางทีบุญเฮาสะสมสร้างอาจจะบ่ทันถึงเวลาเบิกบุญได้ ในเมื่อเฮาเบิกบุญบ่ทันได้ เฮาต้องรอเนาะค่ะ รอ แต่แม่ครูก็รอมา 2 ปีค่ะ รอ ฮู้จักว่าปู่มา แต่ว่าแม่ครูก็บ่สามารถสิเฮ็ดหยังได้เนาะค่ะ ช่วงระยะที่เวลาเฮาดวงตกเนาะค่ะ ดวงตกดวงลงจังซี้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีปู่ให้กำลังแรงใจแม่ครูเนาะค่ะ ที่เพิ่นก็บอกแม่ครูเรื่อยว่า พ่อสิซอย พ่อสิซอยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ บางเทื่อบางทีก็บ่แม่นเกิดตอนช่วงที่เฮาทุกข์ยากเด้อค่ะ เกิดช่วงที่เฮาฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยความทุกข์ความยาก หรือว่าบททดสอบ หรือว่าให้เฮาใช้กรรมจุดนั้นนะคะ ใช้กรรมจุดที่เฮาทุกข์สุดๆ เนาะค่ะ ทุกข์จนบ่มีเสื้อผ้าล่ะ ทุกข์จนบ่มีเฮือนสิอยู่ ทุกข์ทุกอย่างนะคะ ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ เพราะฉะนั้นแม่ครูขอให้กำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคนที่ฟื้นบ่ทันได้เนาะค่ะ หรือว่ากำลังต่อสู้กับชีวิต กำลังต่อสู้กับปัญหาที่แก้บ่ทันได้ บางเทื่อบางทีคำอ้อนวอนเนาะค่ะ และก็ความเชื่อมั่นถือมั่นขององค์ปู่เฮา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ แม่ครูเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แล้วก็สามารถดลบันดาลเนรมิต สามารถเฮ็ดให้มื้อหนึ่งเฮาต้องยืนหยัดได้ด้วยความดี แล้วก็ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความขยันนะคะ เฮาก็ต้องมีความขยันพร้อม บ่แม่นว่าเฮาบ่มี เฮาก็สิ้นไร้ไม้ตอก เฮาสิบ่สู้เลยก็เป็นไปบ่ได้ คนเฮาก็ต้องต่อสู้เนาะค่ะ ต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับปัญหา ให้ฝ่าฟันให้ได้ คือจั่งแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
ทุกคนก็มีข้อผิดพลาดของทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาเอาเป็นบทเรียนนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูสอนเฮาค่ะ สิ่งที่เฮาเดินผิดพลาด เฮาล้มแล้วเฮาต้องลุกได้ แล้วก็เฮาเป็นคติธรรมสอนใจนะคะ แม่ครูขอให้กำลังใจนะคะ สู่ผู้สู่คนพร้อมกับองค์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่บุญคุ้มของเฮาที่เพิ่นรักษาลูกหลานบ้านเมือง ให้อยู่ซุ่มกินเย็น ให้แม่ครูได้มีมื้อนี้ ให้แม่ครูได้มีโอกาสได้มาเว้าให้เอฟซีฟังนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่เฮาฝ่าฟันอุปสรรคมาเนาะค่ะ จนสิหมดบ้าน จนสิหมดรถ จนสิบ่มีที่ไฮ่ที่นา จนสิบ่มีบ้านอยู่เนาะค่ะ เป็นหยังแม่ครูจั่งฟื้นขึ้นมาได้ ก็ย้อนว่าความเชื่อและศรัทธานะคะ แล้วก็ต่อสู้ค่ะ ต่อสู้เท่านั้นสิอยู่ได้นะคะ ทุกข์คือกันค่ะ เป็นหนี้เป็นสินคือกัน ทุกคนเป็นหนี้หมด เพียงแต่ว่าเฮาสิยืนหยัดแบบใด จิตใจเฮาสิเฮ็ดแบบใด แต่ว่าเฮาอย่าหลงเดินทางผิดเท่านั้นนะคะ อย่าไปปล้นจี้เขา อย่าไปฆ่ารันฟันแทงเขา อย่าไปเอาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่จีรังและยั่งยืน ความดีเท่านั้นเนาะค่ะ ความดีเท่านั้นสิเอาชนะมารได้ทุกอย่างเนาะค่ะ ความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์ อดทนเนาะค่ะ แล้วก็ขยันพร้อมเนาะค่ะ ต่อสู้กับอุปสรรค แม่ครูขอให้กำลังใจเอฟซีสู่ผู้สู่คน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยทุกคนเนาะค่ะ ขอให้ปลดเปลื้องหนี้สิน ด้วยคำว่าอดทนแล้วก็เชื่อมั่นถือมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ สาธุค่ะ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยค่ะ
อันนี้ก็มีติดด้วยค่ะ
เออ คุณแม่น่ะมาเลยบ่
วันเดียว อันเดียวค่ะ บ่ทัน เพราะว่ามันหมดแล้ว บ่ทันหมดเนาะ
เพิ่นพอจะทราบ
เออ ของคุณนงเยาว์ นายสายัณนะคะ สุขโนนจาน พร้อมครอบครัวนะคะ เพิ่นโหตทักมานะคะ ถวายปู่ 1,500 แม่ครู 500 วัน 500 เอก 500 นาคน้อย 500 โอ้ นาคน้อย 200 <laughs> อ่านผิดนะคะ นาคน้อย 200 นะคะ เอกกับวันคนละห้าเนาะ ค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณร่วมกันเป็น 2,700 เนาะค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นถวายให้ บัดนี้ก็สิได้ให้แม่บายศรีกับคุณแม่ลำไยขึ้นมาเนาะค่ะ รอติดตาม อิหยังก็รอติดตาม
รอติดตาม
เสียงเบาเสียงจาของปู่เฮานะครับเนาะ
รอติดตาม
คลิปต่อไป คลิปต่อไป
กำลัง
แล้วนี่ตัวข้าติดอ่าง บ่คือปู่เว้าเด้
แตงโมผู้เดียวกัน
ปิดเสียงนะ
ค่ะ พัทยา พรหมลา พายงาม
ใส่นี่ ใส่นี่ก็ได้
เออ ใส่อันเดียวกันรวม
รอติดตามนี่ก็เลยบ่ได้นัดกันไว้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกๆท่านโชคๆมันๆ ลำ